ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาต่อกันตามหนังสือเขียนว่าผลของการตายครั้งที่หนึ่งเรียกผลของความตายครั้งที่หนึ่งท่านมาก็ไปแจ้งกบับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทแล้วว่าหนังสือฉบับนี้หลังที่ท่านเจ้ากรม จ้ากรมเสริมนะคือว่าท่านพลอกาศโทหมอมรายวงเสริมสุขสวัสดิ์ท่านลอกจากเสียงของเทพมาเป็นหนังสืออ่านดมาก็ไม่เคยหยิบขึ้นมาอ่านเลยก็เลยไม่รู้เรื่องราวว่าที่พูดไปนะั่นมันพูดอะไรไปบ้างวันนี้ถ้าเวลาที่พูดนี่ก็รู้สึกว่าต้องค่อยๆแกะกัน เป็นอน,นว่าเล่ากันต่อไปตามหนังสือท่านเขียนว่าผลของความตายครั้งที่หนึ่งในหนังสือบอกวันนี้เป็นวันที่22พพฤศจิกายน2514ฉันไม่มีไม่มีเวลาว่างมากนะักเพราะมีคนเข้าเรือมาให้เจอเนี่ยพระต้องเป็นอย่างนี้นะพระต้องทำเป็นทุกอย่าง เป็นหรือไม่เป็นเขาให้ทำมันก็ต้องเป็นอาชีพเจิมเรือดูมือว่าจะเป็นที่เรื่องใหญ่มากเพราะมีคนชอบเอาเรือมาให้เจิมเมื่อเขาให้เจิมฉันก็เจิมเจิมแล้วมันจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของเขาแล้ก็ไม่ยอมรับเข้าใจว่าใช้ก็ทำถ้าไม่ทำเข,เขาก็ใช้อยู่แบบนั้นํำคาญ แต่ว่าเขาก็ลือกันว่าเรือที่เจิมไปแล้วเกิดหากินคลองแต่แต่ว่าตามที่ฉันในตำนศีนะเรือหากิงคลองและคนเจ้าของเรือหากิ่งคลองตามความรู้สึกของฉันฉันคิดว่าเมื่อเจิมแล้วเจ้าของเรือหรือว่าเจ้าของรถที่มาให้เจมิมถ้าเป็นคนขี้เกียจไม่ขยันหากิน หรือว่าเป็นคนขยันแต่ไม่ฉลาดในการติดต่อฉันคิดว่าเรือหรือรถที่ฉันเจิมไปให้ก็คงไม่มีผลตามที่เขาพูดนี่ตามความรู้สึกว่าจตมาแต่ว่าเมื่อเขาเชื่อว่าดีฉันก็ทำให้เขาอย่างน้อยก็อาจจะเป็นเหตุสร้างกำลังใจให้แก่เจ้าของเรือหรือว่าเจ้าของรถที่มาให้เจิม ทนี้เรื่องกฎของการเรื่องกฎของกรรมนะต้องฟังให้ดีนะแต่ังสือว่าเรื่องกฎของกรรมเดิมนี่มันมองเห็นกันยากคำว่ากรรมเดิมเนหมายถึงก,กรรมนี่แปลว่าการกระทำญาติโยมพุทธบริษัทที่เราเกิดมาเป็นคนเราเกิดมาเป็นสัตว์ชาติในอดีต เราทำความดีหรือว่าทำความชั่วเอาไว้ท่านเรียกว่ากรรมถ้าเราทำความดีก็เรียกว่ากรรมที่เป็นกุศลแล้วที่เรียกกันว่ากุศลกรรมแต่ว่าถ้าเป็นความชั่วก็เรียกว่าอกุศลกรรมหรือว่ากรรมที่เป็นอกุศลคำว่ากุศลนี่เขแปลว่าฉลาดคำว่าอกุศลแปลว่าไม่ฉลาดคนฉลาดทำงานทุกอย่างมักจะได้เปรียบ มีเหตุของความสุขคนที่ไม่เฉลาดยคือคนโง่ทำทุกอย่างไม่จะทำเลยเถิดเกินพอดีหรือว่าขาดพอดีคือไม่ค่อยจะพอดีกับความสุขจะได้มีทุกข์เป็นว่าจะว่าตาหนังสือต่อไปเมื่อความกรรมเดิมเนี่ยมองเห็นได้ยากเลยไม่มีใครอยากจะมองผลงานที่เย็นดีมีผลหรือไม่ดีไม่มีผล มันเป็นกฎข้องกรรมในอดีตแล้วก็จะเป็นอดีตใกล้ปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้คือทำเดี๋ยวนี้คือทำเดี๋ยวนั้นแล้วก็ผ่านไปไม่กี่นาทีก็มีผลหรือว่าเป็นอดีตไกลปัจจุบันคือเวลาผ่านไปในนานหน่อยจึงมีผลกรรม แปลว่าการกระทําเราทําให้ลูกค้าคือคนที่จะมาซื้อของของเราถูกใจชอบใจในเราอย่างนี้เรียกว่า,ากุศลกรรมคือทํได้ความฉลาดการที่ทําให้คนที่มาซื้อของไม่ชอบใจเรียกว่า,ากุศลกรรมแปลว่าทําด้ความโง่เรื่องของกรรมคนจะคนมักจะมองข้ามไป เห็นว่าเรื่องของกรรมนี่เป็นเรื่องประดามประราเข้าใจว่าเก่าเกินไปเลยมองผ่านไปความดีแล้วก็ความชั่วจะรวยหรือจนไม่ใช่เรื่องของเทพเจ้าบันดาลมันเป็นเรื่องที่เราทำแต่เมื่อเราไม่ไว้วางใจตัวเราเองก็เลยต้องอาศัยนะ ก็เลยต้องอาศัยพระบางอาศัยเจ้าบ้างคือเจ้าก็ได้แกท่ทิวดาเป็นกำลังใจความจริงก็ดีเหมือนกันเป็นการหาที่พึ่งทางใจแต่ว่าถ้าคนนำนำไปในทางที่ผิดก็ยกราก็จะเลยทางดีไปเสียไอทางที่เป็นทางคอนกรีตและทางลาดยางอัสฟันไม่เดินดี เลยทางดีก็ไม่ลงทางที่รกทางที่มีน้ําถ้าคนนํานำไปในทางที่ถูกก็มีผลไม่น้อยตันเสีเพราะคนแนวคนมีที่เกาะแม้จะเกาะพลาดแต่คนฉลาดในการนําก็สามารถจะนําให้เข้าทางที่ถูกได้เช่นการเจิมรถเจิมเรือ ถ้าคนเจอบอกให้จาของรถนะหรือว่าจะของเลือกเกาะแต่แป้งหรือสีที่ทาให้อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการนำผิดเมื่อทาแป้งหรือทาสีให้แล้วก็ควรจะแนะนำให้เขาขยัน 1. ต้องขยันทำมาหากินสองพูดดี 4. มีความะระมัดระวัง บอกให้ยึดอะไรสักอย่างหนึ่งจะเป็นเจ้าหรือว่าเจะเป็นพระก็ตามที่เขาเคารพนับถือพอใจเป็นหลักควายึดอ,อารมณ์นั้นเป็นหลักผลมุงการเจิมก็ได้ผลแต่ว่าถ้าคนเจมิมมุ่งเอาแต่เอาดีเกินไปให้จุดทูกจุดเทียนบูชายอย่างเดียวก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการแนะนำในาทางที่ไม่ควร ผลของการเจีมดีหรือชั่วยอย่างไรนั้นฉนันเน้นว่าเป็นเรื่องคนเจ้าของเรือเจ้าของรถตันเองถ้าโง่เจีมกี่ล้านครั้งก็ไม่มีผลถ้าฉลาดไม่เจีมเลยก็รวยมหาศาลฉะนั้นเรื่องของการเจีมจึงขอผ่านไปเมื่อเมื่อมันมาชนเข้าก็าเขียนเปรปะว่าอย่างนั้นเองจะได้ทราบว่า พระยิ่งแก่งานก็ยิ่งมากแต่ว่าถ้าพระเมางานก็มีหวังลงนรกนี่ตามเรื่องข้อนักสืตอนนี้ก็เติมนิดหน่อยเพราะว่าเป็นเวลาไอ้วันนั้นจริงๆเป็นวันที่เขาจะใช้เจียมรถอแตมานี่รู้สึกว่าจะโถกเกณฑ์ให้เป็นซะทุกอย่างหัวหายเมียหายลูกหายใขรป่วยไข้ไมส่สบาย ใครจนใครรวยไม่รู้แกนึวกว่าแต่มาเป็นผู้วิเศษจะต้องทำให้แกได้ทุกอย่างแกก็มาเกณฑ์ให้ทำแต่ความจริงก็มีเรื่องหนึ่งบางคนผู้หญิงอยากจะมีผัวผู้ชายอยากจะมีเมียมาเป็นที่มาขอเป็นที่ปรึกษาไอ้เป็นที่ปรึกษานี่ก็หนักอยู่แล้ว นี่มีตั้งมากรายก็ามาขอเสน่ห์ขอเมตตาขอเมตตาว่าอยากจะได้ผัวอยากจะได้เมียเนี่ยขออะไรบ้างไอ้ที่มันเป็นเมตตาทํำไมขารักพอเขาขอตอนนี้แต่บ,บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็นึกสะดุดมาทันทีที่สะดุดนะ่ไม่ใช่กโกรธยังนั่งนึกในใจว่าไปโถอเอ้ย การที่เราจะขอของเขาเนะี่ยก็ต้องดูว่าเจ้าของเนี่ยเขามีของที่เราจะขอไหมถ้าเราจะขอข้าวกินก็ต้องดูว่าคนนั่นเขาต้องมีข้าวมากจะขอน้ํากินก็ต้องดูว่าเขาต้องทราบว่าเขามีน้ํามากจะขอเงินใช้ก็ต้องรู้ว่าเขามีเงินอยู่มาก อันนี้เขายังมาขอให้พระช่วยเขามีผัวมีเมียกันแล้วท่านบุคคลอาจจะลืมไปว่าพระนี่ไม่เคยมีเมียกับเขาอ่ะแล้วในเมื่อพระโง่งในการมีเมียแล้วจะไปแนะนำเขามีผัวมีเมียกันยังไงตรงนี้หนักใจนิดหนึ่งแต่ก็มีจุดหนึ่งที่หนักใจ ก็มีมากรายจริงๆที่เธอไม่มีลูกส่วนมากเป็นผู้หญิงไม่จะมาขอมาขอลูกกับพระพอขอลูกก็หนักใจทันทีทั้ทงนี้เพระาะอะไรเพราะ,ะพระนี่ไม่มีอาชีพสร้างลูกเลยพระพุทธเจ้าห้ามเด็ขาดว่าแต่ขืนเริ่มสร้างลูกลูกแล้วก็ท่านปรับไปอาบัติปราชิก ต้องขาดใจความเป็นพิสุจะนิ่งในเรื่องการขอลูกนี่จึงเป็นเรื่องหนักใจมากแต่ก็ได้แนะนำเธอเพื่อหาที่พึ่งทางใจว่าเธออยากจะมีลูกแล้วก็ไปบูชาพระพุทธรูปองค์นั้นไปบูชาพระพุทธรูปองค์นี้ขอบารมีขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าหากว่าเทวดาองค์ใด ที่มีบุญญาธีการเหมาะสมและจะสร้างให้ตระกูลมีความสุขถ้าหากว่าท่านจะสงเคราะห์ก็ได้โปรดขอว่า้โปรดมาเกิดเป็นบุตรต้อเไปที่ดาก็เลยหาวิธีเลี่ยงแบบนี้ก็สบายใจหน่อยแต้ก็มีหลายคนนี่แน่ตามไปแล้ไม่ช้าเธอก็มีลูกทันทีและลูกที่ออกมาก็รู้สึกว่าจะเป็นลูกที่สอนพ่อสอนแม่ พอเธอโตผู้พูดคำนั้นได้ก็ให้การแนะนําพ่อแนะนําแม่เป็นเด็กฉลาดเรียนนังสอเก่งตอนนี้ก็สร้างเรื่องอยุงย่งอีกคุณก็แห่กันมาขอลกูกแน่น,นาเข้าชักเหนื่อยมาเต็มทีก็เลยบอกว่นหนูอย่าขอลุงหน้าเลยลูกลุงหน้าแก่แล้วไม่มีแรงสร้างลกูก <c oughs> แล้แกก็ยิ้มหัวเราะแกบอกว่าหนูไม่ต้องการให้นุงน้าช่วยสร้างล็อกเพราะสามีของหนูมีเขาก็ทำเก่งแต่ได้่ว่าทําไม่มีลูกลแก้ถามทําไงล่ะแลแกก็ถามว่าลุงน้าทํายังไงคุณเอิญมีลูกราะลุงน้าไม่ได้ทำถ้าทำลุงน้าสิ่งก็ขาดลุงน้าให้ไปขอกับพระท่านนะก็แนะนําแกไปส่วนใหญ่แกก็บังเอิญได้อีกนั่นแหละ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ไอ้พระนี่มันแม้มังเอิญมันถ่ายอุจาระตรงล่องถ้ายจะถามว่าการขอพระกับพระพุทธรูปไอ้การขอลูปก,กับพุทธรูปจะมีผลทุกคนไหมก็ต้องตอบว่าแต่ว่าคนที่สร้างกรรมที่เป็นอกุศลแล้วก็อย่างท่านโพธิราชคือฆ่าสัตว์ทั้งสามชีวิตคือหนึ่ง กินไข่สัตว์หมดแล้วกินลูกสัตว์หมดหมดรังนะกินพ่อสัตว์แม่สัตว์อย่างนี้ไม่มีลูกตลอดชีวิตถ้ากินไข่ของสัตว์ทั้งหมดไม่กินลูกไม่กินพ่อไม่กินแม่ตอนนี้ก็จะมีลูกมาไว้เวลาที่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วมาเป็นลาเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่มีลูก แต่ว่าเวลากลางคนจะมีลกูกถ้ากินลูกนกลูกไก่วัยกลางคนจะไม่มีลกูกจะมีลูกมาตอนอายุมากหน่อยเรียก่มีลูกมาแก่ถ้าไม่ถึงก็แก่งอมถ้ากินทั้งหมดทุกการอันนี้จะไม่มีลูกเลยถ้าไม่ทําลายสัตว์ประเภทนั้นจะมีลูกตั้งแต่อายุยังเป็นเด็กนี่ตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัส การไปขอลูกกับพระพุทธรูปก็ยังต้องถือว่าเป็นการบังเอิญมากกว่าบังเอิญเขาเป็นคนมีบุญที่จะมีเทวดามาสงเคราะห์ที่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นลูกเป็นหลานเป็นเทวดาดีมาเกิดคงจะเป็นการเข้าช่วงพอดีแล้วเขาก็มาขอากันแนะนำยังได้ลูกทินดีเอาว่ากันต่อไปดีกว่า ตามหนังสือในตอนนี้ท่านให้ข้อว่าท่องนรกท่านอย่ากลมด้วยเขียนไว้อย่างนั้นนะท่านลอกแล้วท่านก็กนบอกไว้เมื่อว่ากันตามนังสือว่าคิดที่จะผ่านงานที่พื้นที่ฟื้นแล้วเข้าสู่เกย์อุปสมบทนี่หมายความว่าเวลาที่บันเทึกเสียงคิดว่าจะผ่านงานที่ฟื้นมาแล้วไปเข้าเขตบวชพระเลย แต่ก็พอดีท่านอาจารย์ใหญ่มาเตือนบอกว่าไม่ควรจะผ่านไปเพราะว่าถ้าผ่านไปแล้วนังสือจะหาผลยากเราไม่ได้เล่านิทานจะเป็นการพูดตามความเป็นจริงที่ประสบมาไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกลัวการกล่าวหาว่าโอดพิเศษหรือว่าโอดอุตริมนุษยธรรมมันเป็นกฎอันหนึ่งของชีวิตที่ผ่านมาเท่านั้น ความจริงถ้าเราจะมีความวิเศษจะอ้าจะอวดก็ไม่ใช่ของแปลกเพราะว่ามีของวิเศษที่จะอวดท่านว่าอย่างนั้นอาจารย์ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ห้ามท่านห้ามแต่พวกที่ไม่มีของวิเศษแต่โกหกชาวบ้านว่ามีทั้งหากนะใช่ไหมว่ามีถ้าว่าไป คนนี้เขามีจริงก็เลยไม่ไม่อยากจะอดเรื่องที่เล่าถูกคนฟังนี้ไม่ใช่เรื่องของผู้วิเศษเป็นกฎของผลแห่งกรรมกรรมคือการกระทำทนว่าพูดได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวใครว่าถ้าเขาไม่เชื่อก็เชิญเ,เขาทำอย่างเมื่อเราเป็นเด็กนะและก็เชิญให้เขาลองตายดู อะไรญาติโยมที่รับฟังฟังคําท่าอาจารย์ท่านเตือนถ้าถามว่าอาจารย์นี่เป็นใครเวลานี้พูดง่ายแล้วละมั้งมันไม่ยากเพราะว่าเวลานี้ตั้งแต่เด็กอนุบาลถึงด็อกเตอร์ชาวบ้านตั้งแต่เด็กถึงคนแก่คนเฒ่าและข้าราชการชั้นบนน้อยถึงข้าราชการชั้นพลเอก ต่างคนต่างฝึกมโนยิธิกันได้มากและการฝึกได้มโนยิธินี่จะรู้พบต่างๆรู้ดีตอนาคตต่อปัจจุบันในย่ <c oughs> พอพะอย่างยิ่งปัจจุบันที่เห็นได้ว่ามันดีชัดๆก็คือคนมีศีลห้าเป็นปกตินี่เวลานี้ถ้าบาังเอิญจะพูดอะไรลงไปถ้าโกหกเมื่อไรเขาจับได้เหมือนนั้นแหละ ว่าคนประเภทนี้มาฟังแล้วท่านรู้ทันทีว่าก็ไม่ตามนังเสีท่านว่าพูดได้เต็มที่นะแม้มันเป็นความจริงไม่ต้องกลัวใครถ้าเขาไม่เชื่อก็เชิญเขาทำอย่างเมื่อเราเป็นเด็กแล้วก็เชิญให้เขาลองตายดูเมื่อตายแล้วถ้ามีผลไม่เหมือนกับไม่เหมือนกัน ก็จะปรับกันยังไงก็เชิญปรับกันได้ฮะแต่ยอมเราก็ยอมรับให้เขาปรับด้วยประการทั้งปวงยอมทุกอย่างเอา้าญาติโยมใครอยากจะปรับจะเปิดเราก็เอาลองตายกันดูนะถ้ามันไม่เป็นจริงตามตรมาว่าเชิญมาปรับได้ตามปัญญาใส <c oughs> เป็นนว่าท่านผู้อ่าน ตอนนี้ตาหนังสีว่าจะลองทําอย่างเด็กไร้เดียงสาไม่รู้จักพระธรรมวินัยทําไปแบบนกแก้วนกขุนทองพูดไปตามคนที่สอนไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องไม่รู้ความหมายที่พูดนะอย่าจะมาทําเมื่อย่างฉันทําเมื่อเป็นเด็กเป็นนั้นว่าเอาปฏิปทาเมื่อเป็นเด็กมาก็แล้วกันนะนี่เราพูดกันถึงปฏิปทาที่เป็นเด็ก ไม่ใช่ปฏิปทาที่เป็นพระปฏิปทาที่เป็นพระนี่ถ้าจะไม่เป็นเรื่องดูดูแล้วมันสู้เด็กไม่ได้นะเป็นเด็กดีกว่าเยอะเป็นนั้นว่าลองเอาปฏิปทาที่จตมาเป็นเด็กไปทำดูบ้างทำให้ได้อย่างนั้นแล้วก็ตายจริงนี่จะลองตายก็ได้เพราะผลตอนตอนนั้นมันจะมารู้เมื่อบทแล้วว่า ันเป็นฌานตอนนั้นไม่รู้ว่าฌานไม่รู้เรื่องแม่ก็ไม่ได้บอกเป็นฌานแล้วก็เป็นมโนมยิทธิคือมีลิทธทางใจถ้าจะลองตายก็หลงได้าย,ดยาตายได้อย่างสบายๆจะตายเป็น,นานๆก็ได้จะตายเร็วกลับฟื้นเร็วๆก็ได้ตายฟื้นเช้าฟื้นเร็วก็ได้พระได้มโนยิธิเนี่ยคล่องตัวมาก ฉะนั้นมโนยธินี่อาตอมาเพิ่งรู้ว่าได้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุเจ็ดปีพออายุเจ็ดปีก็ไปไหนก็รู้อะไรต่ออะไรหมดเป็นนว่าถ้าจะตายชาได้วกว่าตายตายฟื้นชาตายฟื้นเร็วกว่าตายตายไปเดียวเดียวหรือว่าตายนับชั่วโมงตายนับวันก็ได้ตายไปหาสิ่งที่พระท่านทดสอบคำสอน ตายไปหาสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านว่ามีแต่เราไม่เห็นไปคนในพบตามความต้องการมันจะเป็นการตายเล่นโกโก้ๆแล้วก็มีประโยชน์เป็นการทดสอบคำสอนของของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างสบายกรรมแบบนี้กรรมประการกระทำนะเขาว่ากการกระทำแบบนี้ พระประเภทบวชเพื่อนหนีโองสารท่านจริงท่านทำได้ทุกองนะคือคำว่าพระที่บวชเพื่อนหนีโองสารญาติโยมพระธบริษัทคือว่าท่านมีเจตนาบวชดีเอางี้ก็แลวกันเวลานี้อาตมาคิดว่าพระที่บวชหนีโองสารนะ่ะมีเยอะอย่างที่ท่านบวชมาหลายๆพรรษา ท่านเรียนนักธรรมได้ท่านรู้ธรรมะเวลาที่ท่านคุยกับธรรมะกญาติโยมฟังรู้สึกว่าท่านคุยเก่งคุยคล่องคุยคล่องแล้วก็รู้ทุกอย่างนี่ประเภทหนึ่งรายการ,รนี้สองพระที่มีหน้าที่ควบคุมบัญชาบังคับบัญชาพระนี่ประเทศหนึ่งและพระนักเทศอีกประเภทหนึ่ง เป็นว่าพระที่เป็นเจ้าเป็นผู้ควบคุมพระคนดีเป็นครูนักธรรมคนดีเป็นนักเทศคนดีเป็นนักเรียนธรรมะมันแล้วคนดีนะเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าหน้าหมดเป็นเจ้าหน้าเพอเป็นเจ้าคณะเจังหวัดนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพระสังฆาธิการเป็นพระครูเป็นสมุเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จเป็นสมเด็จพระสงฆราช ท่านทั้งหมดนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษทุกอง์ชื่อว่าเป็นพระหนีสงสาร <c oughs> ถ้าท่านว่าไม่ประสงค์หนีสงสารท่านก็ไม่บวชอยู่นานท่านก็ต้องบวชตามประเพณีและก็ศิกแต่ก็ไม่แน่พระที่บวชตามประเพณีนี่เขาบวชได้ศรัทธาจริงเพียงแค่ไม่ถึงเดือนก็สามารถได้มโนวิธิเวลานี้สองสามวัน อย่างช้าที่สุดฝึกสามครั้งหรือหกครั้งเขาก็ได้กันอาตมาเห็นเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้างที่ทนาเป็นครวาตฝึกป๊อปแป,ป๊บป๊อปแป,ป๊บได้เลยนี่ผู้เด็กความจริงใจว่ารู้สึกอายเด็กจริงๆเนี่ยเวะลามาตมาบวชเป็นพระจะเอาต่อขึ้นมาเนี่ยแหมระยะมันยาว ดูท่านอย่างหลายที่ทําเวลานี้ปะแป๊บปะแป๊บบางคนสิบนาทีอาไปกินแล้วนี่เป็นนั้นว่เวลานี้คนมีวาสนาบารมีดีมากแต่ว่าอย่าลืมนภาศิตโบราณว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนเลวถมไปเออขอโทษคนชั่วหายากคนดีถมไปเป็นว่าท่านทำนง่ายๆฉะนั้นเวลาพระผู้ใหญ่เดี๋ยวไม่ใช่ผู้ใหญ่ ที่ญาติโยมเข้าไปคุยกับท่านท่านรู้ระเบียบวินัยสั่งสอนโยมดีนั่น,นแหละอาตมามีความมั่นใจว่าท่านโพนี้ท่านได้ทุกองฉะนั้นเวลานี้ที่ญาติโยมพุทธบริษัทมีความสงสัยอะไรถามพระโพนี้ท่านได้แต่บางเอื่นท่านบอกว่าไอ้ที่พูดไปพูดไปตามตำราที่เขียนไว้ไม่ได้ปฏิบัติ ก็จงคิดว่าท่านเป็นพระสุธรรมเถรสมัยตอนต้นที่องค์สมเด็จพระทุดสพลทรงกล่าวว่าพระสุธรรมเถรเป็นผู้จบพระไตรปิฎกแต่ก็ไม่ได้มีฌานสมาบัติไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเวลาที่เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าทรงเรียกว่าไง้ขัวใบลานเปล่ามาแล้วหรือเวลาที่ท่านลากลับพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า กลับมาลื้อขัวเวลานเปล่านั่นหมายความว่าดีแต่ทรงจำตามตำราคำสอนแต่ว่าใจไม่ได้ดีพอไม่สามารถทำฌานสมาบัติหรือไม่สามารถระง,งับมีวรได้และก็ไม่สามารถระง,งับกิเลสได้ก็เป็นอันว่าวิชาความรู้ที่มีจดังสีก็เหมือนกับถือกระดาษเปล่าถือเวลานเปล่า เอาเวลานั้นเวลางสือที่เขาใช้กันเขาใจจานลงเปลานนี่เป็นว่าพระทุกท่านที่ท่านมาแนะนำญาติโยมพุทธบริษัทและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆอาตมามีความมั่นใจว่าท่านหลายเหล่านี้เรื่องมโนยิทธินี่เป็นเครื่องขีผงสํารับท่าน ท่านได้กันแน่ในความเข้าใจลนะไม่ใช่พยานะาพยากรจะนึกพยยากณ์คิดเอาว่าถ้าว่าท่านไม่ดีก็ไม่มีใครเขาแต่งเขาตั้งเขาไม่ยศมหาแล้วไม่ให้บรรดาศักดิ์ถ้าลงมียศมีบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งแต่งตั้งให้ควบคุมเป็นผู้บังคับบัญชาหรือเป็นธรรมทูตอะไรก็ตามหรือว่าธรรมจาริกอาตมาว่าพวกนี้ท่านต้องได้ ว่าท่านไม่ได้ท่านไม่รับอาสาถ้าไม่ทํางานแบบนี้หรอกเพราะการทําแบบนี้จะต้องเอาความจริงในพุทธศาสนามายืนยันกันขออานแหน่สิว่าถ้าจะไปถามท่านพวกนี้นั่นเป็นว่าไม่มีอะไรเป็นของแปลกเว้นไว้แต่พระที่บวชตามระเพณีคือบบกบวชนอกแบบไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าเขาบวชกันทําไมบวชตามเขา ยังเร่งบอกว่าบทรับบทลรีบบทหนีสุงฉานบทถ่ายเข้าสุขบทสนุกเต็มเพื่อนหรือบทแล้วขี้เต็มฐานจิตตำนานไม่จบคนนี้ทําไม่ได้เพราะไม่ตั้งใจบวจริงนั่นสีก็ว่าพราะกฎของพระที่บวชนั้นจะต้องปฏิบัติจริงๆคือบวชไปแล้วต้องปฏิบัติจริงคือหนึ่งมีศีลบริสุทธิ สองมีสมาธิตั้งมั่นคือมีฌานสมาบัติท้าสามีวิปัสนาญาณครบทุนนี่พระจ,จริงๆในโยมนะั้นท่านปฏิบัติตามนี้จริงๆไม่ต่งกลัวเราไปถามท่านได้ท่านรู้ทุกองค์ครั้นเมื่อได้ครบทุนแล้วกิจที่เด็กไร้เดียงสาทําได้และเรื่องอะไรที่พระที่เป็นนักปราชญ์จะทําไม่ได้ เว้นไว้แต่ว่าท่านจะไม่ทำเพราะเห็นว่ามีผลช้าแต่ว่าท่านมุ่งเอาอารหันด้านสุขวิปัสสโกก็เป็นภาระของท่านที่จะเว้นกรรมอย่างนี้เสียเป็นนั้นว่าอย่าลืมอรหันสุขวิปัสสโกนี่ก็มีเยอะท่านบอกฉันไม่เห็นเีไม่เห็นเทวดาจ้ะอย่าลืมนะท่านผู้น,นั้นท่านปฏิบัติสายสุขวิปัสสโก ก็มีฌานสมาบัติเป็นพระโสดาสีทาคา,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 าราคารหันเหมือนกันไหว้ได้ดีโยมไปถามท่านเถิดว่าท่านบอกไม่เห็นตีความหมายไปก่อนว่าท่านอาจจะเป็นอราหันตุขวิปัสสโกถามท่านเลยว่าพระคุณเจ้าปฏิบัติตามสายสุขวิปัสสโกใช่ไหมและเวลานี้เป็นพระอาหารหันต์แล้วใช่ไหมถ้าไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีธรรมะมาสอนที่ฉันเจ้าค่ะแล้วก็ผมครับ เป็นมาเรื่องตอนนี้ก็ต้องมาจบลงสําหรับวันนี้ต่ออินิตามสัสีว่าเรื่องที่เด็กทําได้และก็ผู้ใหญ่ทําไม่ได้ไม่เคยปรากฏมีในประวัติศาสตร์นี่หมายความว่าอาตมาเวลานี้ก็เด็กในบรรดาญาโยมพุทธบริษัทไม่มีตําแหน่งหน้าที่ไม่มีอํานาจวาสนาบารมีในพระพุทธศา,ศาสนาก็เป็นลุงตาห่วยๆยอย่างหนึ่งเท่านั้น สมัยโน้นก็เด็กเด็กทําได้มาสมัยนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะใครเขามีหน้าที่นิดหนึ่งก็แสดงว่าโตกว่าอัตมาในเวลานี้ยแตมาต้องถือว่าตมามีภาระคือเป็นเด็กอมมืออาราบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมองดูเวลามันเลยไปแล้วหนึ่งนาทีวันนี้ก็ต้องขอลาญาติโยมพุทธบริษัทก่อน ให้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี